ดึกๆแบบนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูงานกันหน่อยค่ะ วันไม่ใช่วันพรุ่งนี้วันนี้แล้วสิที่กำลังจะเข้าสู่งานวันแม่อย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านั้น
อืม ครับ
มีการจัดกิจกรรมเป็นประจำปีนี้เห็นว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะบรรยากาศในช่วงยามค่ำคืนนี้ เห็นว่ามีโรงทานช่วยผู้ยากไร้ด้วย
ครับ
ในช่วงเวลาตีสองแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวติดตามกับคุณมนเทียนอินทเกตเลยค่ะ คุณมนเทียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณเสด็จคุณรังสีมาก็ผู้ชมที่กำลังรับชมรายการเนชั่นระวังภัยอยู่ในขณะนี้นะครับตอนนี้เวลาเกือบจะตีสองแล้วเป็นเช้าวันใหม่เป็นวันแม่แห่งชาติแล้วนะครับ ขณะนี้ทีมข่าวของเราอยู่ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าซึ่งด้านหลังผมนี้ก็จะเป็น พระที่นั่งพระอนันตสมาคมนะครับเป็นสถานที่ที่ผู้คนนี้ชอบมาแล้วก็ก่อนหน้านี้สักประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วครับก็จะมีคลิปโผล่ทางโซเชียลมีเดียเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างคับข้างนะครับว่ามีกลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มใหญ่มาขับรถวนเวียน เล่นท่าทางผาดโผนยกล้อส่งเสียงดังซึ่งตรงนี้เป็นเขตพระราชฐานนะครับจนเป็นเหตุให้เจ้าที่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาทำการปิดกั้นพื้นที่โดยจะปิดตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตรงแล้วก็จะเปิดอีกทีตอนเวลาตีห้านะครับแต่ว่าวันนี้ช่วงอย่างนี้มีเทศกาลที่จะมีการจัดงานมีการตระเตรียมสถานที่ต่างๆก็ได้มีการอนุมอร่วยเปิดให้ เข้ามาพื้นที่ตรงนี้ได้โดยกลุ่มจักรยานกลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยก็จะเดินทางมาแวะเวียนมาบันทึกภาพถ่ายรูป กลุ่มก๊วนตัวเองเอาไว้นะครับขณะนี้ทีมงานของเราเนี่ยอยู่กับกลุ่มพี่ๆที่รักบิ๊กไบค์นะครับรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบซีขึ้นไปอาจจะเป็นกลุ่มดูคาติ Unlimited อะไรครับผมอยู่กับพี่แต่งนะครับเดี๋ยวจะลองคุยกับพี่เขาว่า รักรถยังไงมาสถานที่ตรงนี้ยังไงแล้วก็มีความเห็นเกี่ยวกับการแสดงท่าทางผาดโผน การโชว์ยกล้อส่งเสียงดังในพื้นที่ตรงนี้ยังไงบ้างสวัสดีครับพี่แต่งครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ก็คือกลุ่มเราเนี่ย ไปยังไงมายังไงถึงมาถึงจุดที่ลานพระบรมรูปทรงม้าตรงนี้ได้
จริงๆเราก็เป็นกลุ่มดูคาติเล็กๆนะครับไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่มาก <coughs> ก็กลุ่มเราก็มีอยู่ประมาณเก้าคนสิบคนนะฮะเราไม่อยากให้กลุ่มใหญ่มากเพราะฉะนั้นจะควบคุมลำบาก
อืม
ทีนี้เมื่อกี้ที่ที่พูดว่าในเรื่องของที่เคยมีกลุ่มบิ๊กไบค์มา มายกล้อมาอะไรสร้างความ รำคาญให้กับ สถานที่เหล่านี้เนี่ย
ครับ
แห่งนี้เนี่ยจริงๆก็จริงก็ไม่ไม่สมควรนะครับผมผมเห็นว่าไม่สมควรเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเขตพระราชฐานซึ่งซึ่งเราไม่น่าที่จะมาสร้าง ความเดือดร้อนให้กับส่วนรวม
ครับ
นะครับก็จริงๆก็ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยครับผม
ส่งผลต่อภาพลักษณ์คนรักบิ๊กไบค์อย่างพวกเรายังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้ว ก็ก็มีผลกระทบแน่นอนนะครับคือ คนภายนอกเขาก็มองว่าทางพวกเราขี่บิ๊กไบค์เนี่ยก็เป็นพวก ป่วนเมืองบ้างอะไรพวกนี้บ้างนะครับ
อืม
ก็ถามว่ามีผลไหมก็ก็คงมีผลบ้างนะครับแต่ว่าพวกเราก็ถือว่า
ครับ
การการขับขี่เนี่ยมันจะมีมันจะเป็นการแสดงออกได้มากที่สุดถ้าเราขับขี่ดีฮะเรากลุ่มเราขับขี่เป็นระเบียบเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ก็เชื่อว่ามุมมองเราก็
ก็คือ
ก็จะไม่ได้รับผลกระทบ
เวลาขับขี่เนี่ยก็ประพฤติปฏิบัติตามกฎจราจรทุกอย่าง
ก็ตามกฎจราจรใช่ครับปฏิบัติตามกฎจราจรเป็นหลักครับ
อืม แล้วก็คือจะรวมกลุ่มในคนที่ที่มีวิสัยทัศน์มีทัศนคติคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
รวมกลุ่มกันมา
ใช่
แต่ละคืนนี้ไปยังไงมาบ้างหรือออกอย่างนี้ทุกคืนไหมครับพี่
ก็ไม่ไม่ทุกคืนนะครับพอดีเราก็จริงๆพวกเราก็ทำงานกันทุกคนนะครับ จริงๆแล้วจะหาวันนัดเจอกันเนี่ยค่อนข้างจะยากพอดีว่าวันนี้เนี่ยเป็นพรุ่งนี้นี้ก็เข้าวันแม่แล้ว
ครับ
ก็แถวนี้ก็มีประดับไฟนะครับเราก็เลยถือโอกาสมาถ่ายรูปร่วมกัน
อืม
ก็ตะเวนถ่ายรูปไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเสาชิงช้า
ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
นัดเจอกันประมาณสี่ทุ่มครับ
อืม
แถวบางนาแล้วก็ขี่เรื่อยมา
อืมแวะตามสถานที่นั้นๆที่เป็นสถานที่ที่น่าสนใจ
ครับ ใช่ก็ก็แวะถ่ายรูปกันพอดีว่ากลุ่มเราเนี่ยเราเราชอบการถ่ายภาพกันด้วยแต่ละท่านก็จะจะมีเล่นกล้องด้วยมีน้องบอยที่เป็นช่างภาพนะฮะที่รับงานอยู่นะครับก็เลย
อืม แต่ณ ณเวลานี้หลังเที่ยงคืนมานี้ก็คือไฟที่เขาประดับประดาตามต้นไม้ตามลายทางนี่คือได้ปิดแล้ว
ครับ จริงๆก็ก็ปิดแล้วจริงๆมาเกือบไม่ทันเหมือนกันครับ
อืมก็คือพี่ทันอยู่
ครับ ได้ได้ทันได้ทันอยู่ครับครับถ่ายทันอยู่
อืมแล้วก็เลยแวะเวียนมาที่สถานที่แห่งนี้
อันนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เรากล่าวว่าเราอยากจะถ่าย คู่กับ พ่อรอห้า นั่งนั้น
อืม
ก็ก็เสียใจเหมือนกันที่แบบมาแล้วเราก็ไม่ได้รับ ความสะดวกในการที่มาถ่ายจริงๆแล้วก็เราก็อยากมาถ่ายรูปกัน
อืม
นะเราไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ว่าจริงๆก็เจ้าหน้าที่ก็ก็ขอร้องว่าให้ให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงเป็นผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งโน้น
นี่ก็น่าจะเป็นผลกระทบที่ที่พวกเราได้รับจากทางนู้นครับ
ครับวันนี้ยังไงไหนๆก็วันแม่แล้ว
ครับ
อยากให้พี่พูดถึงวันแม่พูดถึงความรักของแม่ในฐานะที่เป็นลูกหรืออะไรก็แล้วแต่ฝากพี่น้องประชาชน
ครับ ก็ ครับก็พรุ่งนี้ก็จะไปกราบคุณแม่นะครับซึ่งซึ่งทำทุกปี ก็ อยากให้ทุกคนรักแม่มากๆนะครับ ก็แม่เป็นครูคนแรกของเรานะครับท่านมีพระคุณท่านเรามานะครับก็อยากให้ทุกคนทำดีเพื่อแม่ครับ
ครับและนี่ก็คือความคิดเห็นทัศนคติของกลุ่มพี่ๆที่เขารักรถบิ๊กไบค์นะครับแล้วก็แสดงความเห็นถึงคลิปเหตุการณ์ครั้งนู้นว่าส่งผลกระทบยังไงบ้างซึ่งก่อนหน้านี้ครับทีมข่าวของเราก็ได้ตระเวนดูจุดที่ประดับประดาไฟตามถนนราชดำเนินตามถนนศรีอยุธยารวมถึงบรรยากาศบริเวณโดยรอบแล้วก็ภายในพื้นที่สนามหลวงนะครับซึ่งมีการตระเตรียมงานจัดวันแม่อย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยภายในงานนี้ก็จะมีการตระเตรียมโรงทานของมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานการกุศลต่างๆอย่างเช่นของมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับก็จะมีการตระเตรียมโรงทานไว้สำหรับ พี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมงานในวันพรุ่งนี้นะครับนะครับซึ่งวันนี้ก็วันแม่แล้วครับทุกคนรักแม่ครับอย่าให้ความสำคัญกับแม่แค่วันแม่แค่วันนี้วันเดียวครับควรที่ให้ความสำคัญกับแม่ทุกๆวันทุกๆวินาทีครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ